ฮะ เตรียม น่าสิได้อยู่มั้ง บ่ เลี้ยวเนาะ กินหมดแมวไปกิน เตรียมพื้นที่ก่อน เอาลองก่อนลองไปซื้อดอกจักหน่อยก็เบิดแล้วล่ะ บ่เกินเดือนดอกเบิดละ <laughs> งานต่ำนี่ งานที่ต่ำกันนะ เอ๊ะหลายหม่อง มาแล้วครับมาแล้ว ตอนนี้ มา พารถไปรับ เฮ้ยมาส่งของเนาะ ให้เขา ออกมารับเขาข้างนอกเขาหาทางมาไม่ถูกนะครับ อ่า ติดติ้วเดียวเดียว เดี๋ยวอ๋อจอดหน้างานเราก่อนเนาะ ผมพอเมียผมยอมผมไหม โอ้ยเอายอมพอหน้าคุณเมียคอยยอมให้เบิ่งตีละนี่ <laughs> เนี่ยมาแล้วครับ ขนเหล็ก เราจะขนเหล็ก มาจอดไว้ มาแล้ว เดี๋ยวเราเขาเอาลงก่อนนะทุกคน ขึ้นมาแล้ว ถอยเลยพี่ถอยเลยพี่ โอ้ยของแรงนะนี่รถ อ่ะนี่ฮะ เตรียมลงนี่ครับจัดพื้นที่ไว้เพิ่นแล้ว เตรียมสำหรับการลง นี่ครับพี่ๆเพิ่นก็ขนเหล็กลงไปวางก่อนนะครับ เดี๋ยวคนไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปนับเนาะนับจำนวนแล้วก็จ่ายเงินให้เพิ่นนะครับ นี่ครับจ่ายเงินแล้ว ได้ได้ออกซ้ายเลย นี่ครับ เหล็ก ทั้งหมดก็ สำหรับการเตรียม ลุยงานใหม่นะฮะ ครับสวัสดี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 ครับขอบคุณครับ การหน้าว่ากันใหม่ อันนี้ กระติกไว้ใส่น้ำ แล้วก็เสื้อ เอาย้ายกระติกเจ้า เสื้อคอยบ่ให้ได้เสื้อคอยไว้ใส่เฮ็ดงาน
เอาไปโลดยายบ่ใส่ดอกเสือหัน โอ้เสือเสือตัวสองหมื่นนะยายเจ้าก็ใส่อยู่บ่
<laughs> เอา <laughs> เออ เสื้อตัวสองหมื่นบ่ได้นี่ได้
เออเสือตัวสองหมื่นนั่นน่ะ ให้คอยหวานใส่ซะ
<laughs> เออ ไปแล้ววันนี้ เอาดับ ครับ ไปก่อนเด้อ <laughs> กลับไปทำงานบ้านต่อนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ส่งเขามาส่งของแล้วก็เช็คของจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ ก็ ผมก็จะกลับไปทำภารกิจ ที่บ้านต่อนะฮะ งานในหมู่บ้านเนาะ ก็พอได้ทำนะครับ งานก็พอได้ทำอยู่เนาะ เล็กๆน้อยๆ แต่ผมลัดทางนี้ดีกว่า อ้าวกลับไปเจอกันอยู่บ้านดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ลัดเลาะตรงข้างกำแพงวัดก่อนนะฮะจะออกไป ที่บ้านกันนะฮะ
กระบะกัน
ล้างซะ ก็นู่นน่ะไปเปิดน้ำก๊อกนู่นน่ะใส่สายยางฉีดเอาฉีดไปล้างใกล้ๆต้นไม้ฮัน เอาใส่แบบว่ารดต้นไม้ไปด้วยเลยนี่นี่ตรงต้นอันนี้นี่ ไปไปไปเดี๋ยวคอยช่วยยก
ไปไปแม่
ช่วยหามไปมา ใช้แรงงานเมียหน่อย เพราะว่า ข่อยก็สิไปล้างผมออก นี่แหละล้างมันเอ้า ข่อยก็สิอาบน้ำเลยได้ป่านนี้ได้ แล้วเวียกแล้วมั้งป่านนี้ อากาศเย็นหนาวด้วยสิอาบน้ำเลย
ใช่ใช่
นั่นแล้วก็ ค่อยทำอย่างอื่นอีกทีนึง โอเคครับคลิปนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับหลังจากไปรับของมาก็ เป็นงานใหม่ เหล็กอย่างเดียวแล้วก็ เออมีพวก เพจพวก ลวดเชื่อมพวกอะไรด้วยอยู่ในนั้นนะเรียบร้อยนะครับรับมาแล้วนะครับ จ่ายเงินจ่ายทองให้เขาไปเรียบร้อยแล้วก็รอแค่ลงมือ รอวันขุดหลุม ตีผังขุดหลุม
อืม
แต่ว่าระหว่างนี้พรุ่งนี้ มะรืนนี้ ก็จะมีงานอีกทีหนึ่ง ทำงานขั้นไว้ก่อนงานตอนนี้สั่งของไว้รอ เพื่อที่ว่าจะทำช่วงปีใหม่เออ แล้วเราก็ทำงานอื่นรอก่อนแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ผมมาเพื่อให้เมียปิดคลิปนะครับ
สวัสดีค่ะ
เธอมันสายปิดคลิป <laughs> ไปตั้งไกลยังมาให้เมียปิดคลิปอ่ะคิดเบิ่งอ่ะ